คือเราเน้นอร่อยเราไม่ได้เน้น สวยงาม อ่ะโอเค <laughs> สวัสดีค่ะ บอมทิชากรเปล่งพานิชนะคะ เนื่องในโอกาสวันพ่อวันนี้ก็อยากจะชวนมาทำอาหารกัน memory หลักๆของเราคือการกินจริงๆ คือตลกมากเพราะว่าคือ เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบจำได้มาตลอดชีวิต We shouldn't waste on eating bad food <laughs> จริงๆแล้ว แล้วก็มันเป็นกิจกรรมที่ทำกันมาตลอดที่บ้านอยู่แล้ว คือบ้านเราบ้านบอมอย่างที่บอกไปคือเราเราเป็นคนไม่ค่อยพูดกันเยอะ แต่ว่าเราจะมีกิจกรรมในการออกไปกินข้าว dish วันนี้เรามี kefta and egg tagine อันนี้มาจากโมร็อกโกเลย <laughs> เป็นเมนูที่ inspire มาจากการเดินทางแล้วก็การไปทำงานของบอม ingredient น่ะทุกคนมีอยู่แล้วทุกบ้าน แล้วก็แน่นอนว่าต้องมี Australian Lamb ด้วยแค่อย่างแรก เริ่มที่มะเขือเทศก่อนเลยดีกว่า จริงๆแล้วเนี่ยบอมไม่ได้เป็นเชฟ ไม่ได้เป็น cook บอมเชื่อว่าอาหารนะเป็นเหมือน universal language นะก็เหมือนเป็น love language ของเรากับที่บ้านด้วยเหมือนกัน อีกอันหนึ่งคือหอม อันนี้เราก็หั่นชิ้นเล็กๆ ปกติเลย คือคุณพ่อน่าจะเป็นคนแรกเลยด้วยซ้ำที่แบบเหมือนทำให้เรา fall in love กับการทำอาหาร <laughs> คือตลกมากเพราะว่าแบบเหมือนเขาก็จะดูการ์ตูนกับเราตอนเด็กอะแล้วเขาก็มันมีการ์ตูนเรื่องนึงชื่อคุณพ่อยอดกุ๊ก ไม่รู้เคยได้ยินหรือเปล่า แล้วเขาก็จะแบบทำเมนูอะแล้วคุณพ่อเราก็เป็นยอดกุ๊กอะเขาก็ไปทำตามในการ์ตูนอะแล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย ว้าว มันทำง่ายๆอย่างนี้ได้เลยเหรอ ไอสิ่งที่เราดูในทีวีอะมันกินตัวแบบนี้ได้เลยอะไรเงี้ย พาสลีย์เนี่ยก็คือก็เป็นอีกสอง ingredient ที่แบบ common มากในอาหารโมร็อกกันนะที่บ้านอะอย่างอย่างคุณพ่ออย่างเงี้ยค่ะก็คือแกบอกว่าแกเป็นคนกินง่ายเนาะ แต่จริงๆแล้วแกแอบเรื่องมากเมื่อกี้บอกพ่อเรื่องมาก <laughs> เผ็ดใช่ไหมอะ ลองกิน ก็ประมาณนี้ เราก็จะใช้เนื้อแกะ Australia นะคะ Australian Lamb ถ้าจะกินเนื้อทั้งทีเราต้องกินเนื้อที่มีคุณภาพแล้วก็อร่อยบอมแนะนำว่าให้ใส่ครึ่งหนึ่งเลย ingredient ที่สำคัญที่สุดสำหรับบอมนะเวลาทำ meatball อ่ะคือ cinnamon ก็ cumin แล้วที่เหลือก็คือคลุกค่ะ แล้วก็ปั้น meatball ตามไซส์ที่ต้องการเลย ไซส์ประมาณนี้กำลังดี เราก็เริ่มทำกันเลยนะคะ ตัวมะเขือที่ขูดไว้นะคะ ตัว ingredient เนี่ยคือจริงๆแล้วเหมือนกับตัว meatball เดะเลยยกเว้น cinnamon อย่างเดียว แล้วก็สิ่งที่เราเพิ่มมาเนี่ยก็คือจะมีหญ้าฝรั่นแล้วก็น้ำผึ้ง ทีนี้เนี่ย saffron อ่ะจะใส่ไปทั้งอันเลยไม่ได้นะ trick ของมันคือเราต้องแช่น้ำร้อนก่อนเพื่อให้มันเหมือน activate อะ brew เขาเรียกว่า brew น้ำผึ้งนะคะ จากนั้นก็คน เดี๋ยวก็ ingredient สุดท้ายเนี่ยก็คือ bay leaf แล้วเราก็ปิดฝาให้เขาเดือดแป๊บหนึ่ง ทีนี้ก็พอน้ำเริ่มเหือดแล้วเราก็เริ่มใส่มีทบอลได้เลย เราเวลาเราใส่เนี่ยเราต้องเว้นที่ให้เหลือใส่ไข่ตอนจบด้วยนะ ทีนี้เราก็มาใส่ไข่กันได้แล้ว จริงๆมันมีวิธีใส่ไข่หลายแบบจะตีเป็นแบบ scramble แล้วก็ค่อย แบบเทราดลงอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่ความชอบเหมือนกัน Final touch ทีเนี้ยสิ่งที่เลือก recipe นี้มาแชร์กันนะเพราะว่าชาวโมร็อกโกอ่ะเขาเชื่อว่า one dish keeps the family together เพราะฉะนั้นทุกคนก็มากินด้วยกัน นี่ไม่ต้องใช้ช้อนส้อมเลยนะ ช้อนส้อมที่เรามีคือขนมปังอันนี้ แต่จานนี้เรากินคนเดียวไม่ได้นะ เพราะฉะนั้น พี่ตากล้องคะขอเชิญ โอเคหนึ่งสองสาม ร้อน สำหรับวันพ่อปีนี้ถ้าใครอยากลองทำอาหารกับเนื้อแกะ Australia ง่ายๆนะคะ ก็ดูสูตรเมนูเต็มๆได้เลยที่ลิงก์ใน bio แล้วก็อย่าลืมแท็กกันมาด้วยนะ